สวัสดีครับพวกเราทุกคนที่รัก ผมตื่นแต่เช้าตรู่เช่นเคย มีโอกาสได้สัมผัสกับแสงแรกของ ของดวงตะวันที่มันสาดส่อง ลงมาสู่ ลงมาสู่โลกในรุ่งอรุณ ทุกเช้า จะเป็นช่วงเวลา ที่เรารู้สึกกับตัวเองว่า เรากำลังสัมผัสกับชีวิต ที่มันละเอียดและปราณีต รอบๆบ้านในป่าของผม เป็นเสมือน ช่วงเวลา ที่ทำให้เรารู้สึกกับชีวิต ชีวิตที่มันสงบสุขชีวิตที่มันละเอียดอ่อนชีวิตที่มันปราณีต ไม่ได้เพียงการตื่นเท่านั้น แต่มันเป็นความรู้สึกของจิตวิญญาณเป็นความรู้สึกของจิตใต้สำนึก ผมมองออกจาก จากบ้านเล็กๆ ที่เราใช้เวลาอยู่กับมันในทุกช่วงเวลา ที่เราทำงานอยู่กับบ้านที่เราเรียกว่า work from home มองพระอาทิตย์ที่ ส่งแสงสว่างอยู่ข้างหน้า สัมผัสกับความสงบ สัมผัสกับความรู้สึก ที่เรากำลังรับรู้กับชีวิตของเราอย่าง อย่างละเมียดละไม เป็นความรู้สึก ที่สงบสุข ในยามเช้า ที่เราสัมผัสกับเสียงป่าเสียงแมลงเสียงผู้คน เสียง รอบๆตัวเรา แม้กระทั่งธรรมชาติ ที่โอบกอดชีวิตของเรา ทำให้เรารู้สึกว่าเรากำลังตื่นขึ้นจาก จากความฝันจากความหลับไหลอันยาวนาน แล้วก็มีเวลาที่มาที่จะมาทบทวนชีวิต มีเวลาที่จะรู้สึกกับความ ความสงบ เป็นความรู้สึก ที่เรารู้ว่ามันเกิดขึ้นจากความ ความปราณีตของหัวใจความรู้สึกสบายๆ ความรู้สึกมีชีวิตชีวา ความรู้สึกมีสติ มีสติสัมปชัญญะมีความรู้สึกตัว ความจริงและชีวิตของมนุษย์ทุกคนก็คงไม่ได้ต่างกันมากนัก เราเผชิญกับ กับบททดสอบกับเรื่องราวมากมายที่เกิดขึ้นในชีวิตประจำวัน เรารู้สึก ถึงการตอบสนองมากมาย ที่ชีวิตของเรากำลังเผชิญอยู่ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการงาน เศรษฐกิจ สิ่งแวดล้อมสังคม หรือแม้แต่ผู้คนที่ ที่เราได้เรียนรู้ แสงพระอาทิตย์กำลังสาดส่อง เข้ามาใกล้ๆผมมากขึ้น และผมสัมผัสกับแสงอรุณรุ่ง ที่มันซึมซับเข้าสู่ชีวิตของเราผ่านลมหายใจของเรา ผ่านความรู้สึกสงบ ถ้าเราจะใช้คำว่าสมาธิยามเช้าก็คงไม่ผิดนักแต่เป็นสมาธิที่ไม่ต้องหลับตา เป็นสมาธิที่เราอยู่กับสติ เป็นสมาธิที่เราได้มีเวลา ที่จะอยู่กับความสงบอยู่กับความเงียบอยู่กับ ความเป็นอิสระ บางทีเราก็รู้สึกว่าเราตั้งใจมากเกินไปกับชีวิต เราจริงจังกับ ทุกสิ่งทุกอย่าง จนเรารู้สึกว่าเรากำลังติดกับอยู่กับ ความคิดของเรา พลันก็ตื่นขึ้นมา ตอนที่เราตื่นขึ้นมาเราถึงได้รู้ว่าสิ่งที่เรากำลังคิดมันเป็นเพียงอารมณ์หรือเป็นเพียงความรู้สึก ที่เราหมกมุ่นอยู่ และความรู้สึกเหล่านี้ มันเป็นเพียงธรรมชาติ ที่มันเกิดขึ้นตามเหตุปัจจัยของมันที่เป็นเพียงกระบวนการของชีวิต ที่เราจะได้รู้สึกกับตัวเองได้มากขึ้น รู้สึกกับการให้รายละเอียดกับชีวิต ไม่ใช่แค่การ ดิ้นรนที่จะเอาตัวรอดไปวันๆไม่ใช่แค่การเอาชีวิต หรือทำชีวิตในแบบที่เรากำลัง ปรารถนาเท่านั้น แต่ผมอาจจะหมายถึงความรู้สึก ที่มันละเมียดละไมที่มันมีรายละเอียดมากขึ้นที่เราจะออกจาก ออกจากเงื่อนไขออกจาก ข้อแม้ของตัวเราเอง แล้วอยู่กับโลกยังไง อยู่กับผู้คนยังไงให้เรารู้สึกถึงความสมดุลซึ่งมนุษย์อาจจะหมายถึงความสุข แต่ความสุขในแบบที่ ที่เราผ่านชีวิตมามากขึ้น มันคงไม่ใช่ความสุขที่เรา เราได้ครอบครองหรือเราได้ หยิบฉวยมาจาก ผู้คนหรือโลก แต่เป็นความสุขที่เราเข้าใจชีวิตมากขึ้นต่างหากเป็นความสุขที่เรารู้สึกถึงความสงบ ที่มันเกิดขึ้นภายในหัวใจของเราต่างหาก เป็นความสุขที่เกิดขึ้นจากความรู้สึก ความรู้สึกที่เราสงบมากขึ้น ที่เรารู้สึกสบายใจมากขึ้นที่เรารู้สึก โล่งโปร่งเบา และเป็นอิสระ มีเวลา กับการ กับการเอาใจใส่ชีวิต มีเวลากับการ กลับมารู้สึกกับตัวเองมากขึ้น ไม่ว่าจะเป็นการทำอาหารกินเอง รดน้ำต้นไม้ หรือใช้ชีวิตในแบบที่ slow life ที่เขาบอกว่าอะไรค่อยเป็นค่อยไป ไม่ต้องไปเร่งรีบมากเกินไป ฝึกให้เป็นคน นิ่ง และสงบให้มากขึ้น สงบจากความนิ่งสงบจากความ จากความวิเวกจากความเงียบ จะทำให้เราไม่ติดกับอยู่กับความดิ้นรน แต่ในขณะเดียวกันก็มีไอเดียหรือความคิดใหม่ๆที่จะ ที่จะใช้ชีวิตที่จะทำมาหากิน ที่จะประกอบธุรกิจการงาน ที่จะทำชีวิตให้มัน มันสมดุลมากขึ้น ผมชอบแสงแรกของพระอาทิตย์ งดงามมาก พระอาทิตย์สีทองที่สว่างขึ้นเมื่อยามรุ่งอรุณและตอนนี้กำลังแผ่แสงสว่าง ในช่วง ในช่วงที่โผล่พ้นขอบฟ้า เปล่งประกายอยู่เหนือ อยู่เหนือท้องฟ้า เป็นความรู้สึกสงบ ความสงบที่ไม่ได้หมายถึงการ ผลักไสความสงบที่ไม่ได้หมายถึงการ ไม่ได้หมายถึงการหลบเลี่ยงการเผชิญกับอุปสรรคหรือปัญหา แต่เป็นการอยู่ท่ามกลางปัญหาหรืออยู่ท่ามกลางบทเรียนบททดสอบ อยู่ท่ามกลางผู้คนอยู่ท่ามกลางเสียงอึกทึกครึกโครมของป่า ที่มีการลุกลุกล้ำของ ผู้คนของธรรมชาติของอะไรของ ของเทคโนโลยีของ ของการเปลี่ยนแปลงที่มันเกิดขึ้น ซึ่งเราควบคุมมันไม่ได้ แต่ความนิ่งสงบ ที่มันเกิดขึ้นจากภายในของเรา จะสามารถปล่อยวางความอึกทึกครึกโครมปล่อยวาง สิ่งต่างๆที่มันกำลัง พยายามที่จะรุมเร้าเราหรือพยายามที่จะครอบงำเราหรือแม้แต่ในสิ่งที่เรากำลังติดกับอยู่กับโลก ซึ่งมันมีความหลากหลาย คนหนุ่มสาวอาจจะดิ้นรนเพื่อหาโอกาส ให้กับชีวิต ที่เราปรารถนา ส่วนคนที่ผ่านชีวิตมา อย่างผมหรืออย่างพวกเราหลายๆคนอาจจะรู้สึกถึง ความนิ่งความสงบความเงียบหรือความเป็นชีวิต ที่มันจะต้องให้รายละเอียดให้ความ ให้ความปราณีตของชีวิตมากขึ้น และความรู้สึกอย่างเงี้ยเป็นความรู้สึกที่ทำให้เราปิ๊งแวบขึ้นมา เกิดความรู้สึกที่พวกเซนเขาบอกซาโตริ หมายถึงว่ามันอยู่ๆมันก็อย่างรู้มันก็รู้สึกขึ้น ผมตื่นในยามดึกดื่นอยู่บ่อยๆ เพื่อมารู้สึกกับตัวเอง เพื่อมาสัมผัสกับชีวิต แล้วก็รู้สึกกับชีวิตในแบบที่เรารู้สึกว่า เรากำลังเข้าถึงความจริงอ่ะ เป็นความจริงที่ไม่มีไม่มีไม่มีวันที่เราจะต่อต้านมันได้ไม่มีวันที่เราจะย้อนแย้งกับมันบ้าได้ เป็นความจริงที่เราเห็นโลกเห็นมนุษย์เห็นชีวิตตามความเป็นจริง เห็นกิเลสตัวเอง เห็นความดิ้นรนเห็นความ เห็นความรุ่มร้อน เห็นความจองหองอวดดีของตัวเองเห็นความ เห็นความงี่เง่าเว่นเว้อของชีวิต ที่ผมรู้สึกได้กับตัวเองในหลายๆครั้ง จนเรารู้สึกว่าสิ่งที่ดีที่สุดก็คือการมีเวลาที่จะตกผลึก ที่จะกลับมา กลับมานับถือกลับมาเคารพตัวเองกลับมาให้ ความไว้วางใจกับชีวิต ชีวิตที่เราไม่ต้องไปเหมือนใคร ชีวิตที่เราไม่ต้องไปเป็นอย่างคนอื่น ผมชอบพูดอยู่เสมอว่า ถ้าเราเข้าเข้าใจความจริงของชีวิตแล้ว เราจะรู้เลยเราก็ไม่ได้มีอะไรมาก่อน เราไม่เราไม่เคยครอบครองอะไรบนโลกใบนี้เลย แม้กระทั่งลมหายใจของเรา ดังนั้นเมื่อเราเข้าใจถูก ถูกต้องแล้วชีวิตของเราก็จะง่ายขึ้น นอกจากจะไม่ย้อนแย้ง จะไม่ไปกดดันบีบคั้นตัวเองและคนอื่นแล้ว มันก็จะรู้สึกสงบจริงๆไม่ใช่สงบเพราะบังคับจิตไม่ใช่สงบเพราะควบคุมความคิด แต่สงบเพราะเห็นกระแสธารแห่งชีวิต ที่มันลื่นไหลไปตาม กระบวนการของชีวิตอย่างลึกซึ้ง และเราก็เป็นอิสระ จากการถูก จองจำที่เราสร้าง สร้างพันธนาการนั้นมา มากักขังตัวเราเองความคิดเป็นผู้คุม เราส่วนเราก็เป็นนักโทษ ที่ ที่อยู่ภายใต้เงื้อมมือของความคิด ส่วนจิตก็ถูกครอบงำจากความคิดโดยไม่รู้ตัวจิตก็เลยไม่เป็นอิสระ ตอนไม่เป็นอิสระเราก็ไม่เราก็เลยไม่เข้าถึงชีวิต ที่เป็นแก่น นอกจากกระพี้หรือเปลือกมีชีวิตอยู่กับเปลือกหรืออยู่กับกระพี้ไปวันๆจะทำให้เราติดกับอยู่กับการดิ้นรน อย่างคุ้มคลั่งอยากรวยอยากสำเร็จอยากเป็นคนดีอยากใช้ชีวิตให้คนอื่นนับถืออยาก ทำตัวเองให้มีคุณค่าอยากสร้างคุณค่าด้วย ด้วยความรู้สึกที่จะให้คนอื่นมายอมรับเราหรือ หรือเห็นคุณค่าของเรา ทั้งหมดนี้บางทีมันก็เป็นเรื่องที่มัน มันมันเยอะไป แค่มีความรู้สึกว่าเรากำลังสื่อสารกับตัวเองเหมือนที่ผมกำลังสื่อสารกับตัวเองขนาดนี้ ปฏิเสธไม่ได้หรอกอยู่เราอยู่ในโลกมนุษย์เราไม่ได้หนีไปอยู่ป่าเขา ไปใช้ชีวิตในถ้ำ ไปวิเวก ไปทิ้งโลก ไป ปลีกวิเวกจากสังคม เราอยู่ในโลกแต่เรากลับเป็นอิสระจากโลกใบนี้ เราอยู่กับผู้คนแต่เรากลับไม่ติดกับอยู่กับความคิดของผู้คนไม่ติดกับอยู่กับการถูกตัดสินหรือเรากำลังเข้าไปตัดสินหรือให้ค่า ในสิ่งที่เรากำลังเผชิญอยู่หรือในสิ่งที่ชีวิตหรือโลกกำลัง กำลังยัดเยียดหรือหยิบยื่นให้กับเรา ใครจะคิดว่าการแพร่ระบาดของไวรัส ที่เกิดขึ้นมาสองปีเศษๆ จะเข้าสู่ปีที่สามแล้ว จะเป็นการพลิก ขั้วหรือโฉมหน้าของโลก จะเป็นการเริ่มต้นในโลกยุคใหม่ในในชีวิตในชีวิตในชีวิตของเราที่เรียกว่า <coughs> New Normal ผมหมายถึงชีวิตใหม่ ชีวิตที่เราอาจจะต้อง จะต้องมีเวลาใคร่ครวญ มีเวลาไตร่ตรอง และเลิกเว่นเว้อหรืออดครวญกับชีวิต อย่าใช้ชีวิตแบบคนที่แบบ ติดกับอยู่กับการหลงระเริงหรือติดกับอยู่กับความ อยู่กับอยู่กับความกังวลวิตกกังวลมากไปจนกลายเป็นคนประสาท นะวิตกจริต ก็เรียกประสาทรับประทาน ดังนั้นวันนี้วันนี้เราก็จึงมาต้องมาดูดูรู้สึกกับชีวิต การรู้สึกกับชีวิตคือการมีสติอยู่กับ อยู่กับความรู้สึกตัวไง จริงๆมันก็เป็นสิ่งที่ง่ายๆที่เราไม่ต้องไป ไปเรียนรู้จากภายนอกด้วยซ้ำไป มันแค่เริ่มต้นที่จะรู้สึกกับชีวิต เริ่มต้นที่จะรู้สึกกับตัวเองอย่าง อย่างเอาจริงเอาจัง ตั้งแต่เริ่มต้นรู้สึกกับลมหายใจ ลองรู้สึกกับลมหายใจดูมันเป็นวิธีที่ง่ายที่สุดแต่ได้ผลที่สุดเป็นวิธีที่ทุกคนทำได้ และเป็นวิธีที่ทุกคนสามารถได้รับประสบการณ์นี้เช่นเดียวกับผม มันคนมีอารมณ์ขัน พูดถึง <laughs> อาการของคนที่มัน มันหมกมุ่นกับตัวเองมากเกินไป ทุกคนก็เป็นไปได้หมดอ่ะอย่าไปคิดว่าเราจะต้องดีที่สุดในสายตาของ ของตัวเองด้วยซ้ำไป อย่าว่าแต่ในสายตาของคนอื่นเลย แม้แต่ในความรู้สึกของเราเราก็ยังรู้สึกว่าเราไม่สมบูรณ์ ความจริงแล้วความสมบูรณ์แบบมันไม่มีหรอก เราเองติดกับอยู่กับความคาดหวังมากเกินไปอยู่กับเงื่อนไขหรือ หรืออะไร หรือการเรียกร้อง จากผู้คนหรือโลกมากเกินไปจนทำให้เรา ไม่มีความสุข <laughs> จริงๆผมก็เป็นแบบนั้นนะ <laughs> ผมก็เป็นแบบนั้น และผมก็เชื่อว่าหลายคนก็คงเป็นแบบนั้น จะลืมไปว่าที่เราทุกข์ที่เราไม่เป็นที่พอใจกับตัวเราเองหรือไม่เป็นที่ถูกใจคนอื่นเนี่ย ก็เพราะว่ามนุษย์เนี่ยมันมีอัตลักษณ์หรือว่ายูนิคความเป็นตัวของตัวเองในรูปลักษณ์ต่างๆบางคนอยากรวย ซึ่งมันก็ไม่ผิดอ่ะการอยากรวยในสภาวะเศรษฐกิจเงินเฟ้อในช่วงที่วิกฤตของโลกอ่ะ ถ้าเรา เราจนอ่ะ <laughs> เราจะอยู่ในโลกนี้ยังไงถ้าเราไม่มีเงินเลยอ่ะเราจะใช้ชีวิตแบบไหน ที่จะทำให้เรา ที่ทำให้เราสามารถมีชีวิตอยู่ในโลกนี้ได้อย่างคนที่แบบ อย่างคนที่ไม่ขาดแคลนอ่ะ ความจริงแล้วชีวิตมันก็ไม่ได้ยากมากนักแต่มันก็ไม่ได้ง่าย เหมือนเสียงนกอ่ะที่มันกำลังขับขานเนี่ยเราบอกไม่ได้หรอกว่ามันจะร้องเมื่อไหร่ แต่เรารู้ว่าตอนนี้มันนกมันกำลังร้องอยู่ มีใครบ้างที่ได้ยินเสียงนก มีใครบ้างที่รู้สึกว่าวันนี้เราจะต้องขึ้นมาอะไร ลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับตัวเองมากขึ้น ยิ้มกับตัวเองที่กระจก สื่อสารกับตัวเองด้วยการ ด้วยการ record ด้วยการบันทึกเสียงด้วยการพูดคุยกับตัวเองแบบ self-talk เนี่ยอย่างที่ผมกำลังทำอยู่เนี่ย บันทึกเขียนเรื่องราวของความทรงจำหรือความรู้สึก หรือแม้แต่ความใฝ่ฝันหรือความปรารถนาที่เราจะมีกับให้กับชีวิต ที่ไหนก็ได้นี่ก็เป็นเพียงมุมเล็กๆของบ้านของผม ที่อยู่บนดาดฟ้า ที่มีต้นไม้ปกคลุมรอบบ้าน แล้วก็นึกถึงความสำเร็จหรือความรวย ในแบบที่เราไม่ไปเอาเปรียบใครในแบบที่เราไม่มีเงื่อนไข ที่จะไป ไปสร้างภาระหรือความรู้สึกอึดอัดคับข้องใจให้ใคร รวยแบบมีความสุขรวยแบบขยันรวยแบบมีปัญญารวยแบบ ทำงานไม่มาก แต่มีรายได้ที่จะมาจุนเจือชีวิต ที่จะทำให้ตัวเองกลายเป็นคนที่ ที่ได้รับสิ่งที่ดีๆ เราปฏิเสธไม่ได้หรอกว่าวันนี้ โลกมันเปลี่ยนไปอย่างสิ้นเชิง ใครจะเรียกว่ายุค New Normal ใครจะเรียกว่า Metaverse การเข้าสู่โลกใหม่โลกเสมือนจริงก็ไม่ผิด เพราะความเป็นจริงก็คือถ้าเรายังใช้ชีวิตแบบ เฉยเมยเลื่อยเปื่อย หรือใช้ชีวิตไปแบบ ไปแบบสลึมสลือเราหลับตื่นตื่นเราก็คงอยู่ในโลกนี้ในแบบของคนที่ ที่ไม่ได้อย่างใจเราอ่ะ วันนี้เราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิตเราต้องลุกขึ้นมายอมรับตัวเองเราต้องลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต และที่สำคัญก็คือ อย่ามองข้ามโอกาสและสิ่งดีๆที่มันอาจจะอยู่รอบๆตัวเรา มันคือการเปลี่ยนวิสัยทัศน์ หรือวิชั่น ที่เราจะต้องมา ให้เวลากับชีวิตมากขึ้นให้เวลากับตัวเองมากขึ้นอย่างที่ผมบอกกันเริ่มต้นจากความรู้สึกที่ลมหายใจ เริ่มต้นจากความรู้สึกที่กลับมา กลับมาเข้มแข็งมั่นคง ผม ผมรู้ว่าพวกเราก็คงไม่ได้ต่างจากผม เราต้องระมัดระวังตัวเองมากขึ้นเราต้องสร้างภูมิคุ้มกันชีวิตมากขึ้น เราต้องสร้างภูมิ <coughs> ภูมิคุ้มกันต้านโรคมากขึ้น เพราะไวรัสมันแพร่ระบาดไปทั่วทั้งโลก มันเหมือนหนังไซไฟ มันเหมือนหนังวันสิ้นโลก <laughs> ที่เราดูแล้วรู้สึกว่าเออมันน่าจะเป็นช่วงเวลา ที่เราจะต้องมา รู้สึกกับชีวิตของเราให้รายละเอียดกับชีวิตมากขึ้น เรารู้จักที่จะมองข้ามอดีต เราจะไปเราจะก้าวข้ามไปในอนาคตได้ยังไงถ้าเรายัง ถ้าเรายังติดกับอยู่กับ สิ่งที่ผ่านมา เราจะไปไขว่คว้าสิ่งที่มันเป็น คุณค่าได้ยังไงถ้าเรายังติดกับอยู่กับ การ การหยิบฉวยหรือกอดอดีตไว้ จนลืมไปว่าเราไม่ได้มีชีวิตอยู่ กับสิ่งที่ ผ่านมาแต่เรามีชีวิตอยู่กับปัจจุบันขณะ กับลมหายใจนี้กับความรู้สึกนี้กับชีวิตนี้ เราเปลี่ยนคนใครไม่ได้หรอกเราเปลี่ยน ทุกคนรอบตัวเราไม่ได้แต่เราสามารถที่จะเริ่มต้นที่จะเปลี่ยนความเชื่อเปลี่ยนพฤติกรรมเปลี่ยนการกระทำเปลี่ยนชีวิต ในแบบที่เราเป็นตัวของเราเองจริงๆใช่หรือไม่ และตัวจริงๆของเราเป็นไงตัวจริงคือตัวที่เรารู้สึกสบายใจ ตัวจริงคือตัวที่เราไม่รู้สึกอึดอัด ตัวเราคือคนที่รู้สึกว่ามัน มันเข้าใจชีวิตมากขึ้นน่ะ ไม่จำเป็นจะต้องให้คนอื่นเขาเข้าใจเราก็ได้ <laughs> ผมพูดเสมอว่าอย่าไปเสียเวลาอธิบายว่า <coughs> เรากำลังทำอะไรอยู่แต่จงทำในสิ่งที่ดีที่สุดให้กับชีวิต ตอนที่ผลลัพธ์มันออกมามันจะเป็นเครื่องยืนยัน หรือให้ผลลัพธ์ พูดแทนเรา ชีวิตก็มีแค่นี้ล่ะ อย่ากลายเป็นคนตระหนี่เกินไปอย่าเป็นคนเรื่องมากเกินไปอย่าใช้ชีวิตแบบหยุมหยิม รู้จักให้อภัย มีเมตตาจริงๆ และที่สำคัญความสำเร็จไม่ได้อยู่ที่การพูด ใครๆก็พูดได้ ทฤษฎีใครๆก็เข้าใจ แต่การปฏิบัติและทำให้ชีวิตเรามันทะลุทะลวงไปสู่ความสำเร็จ ที่แท้จริงอ่ะมันคือคุณค่าต่างหาก ถ้าเราไม่ใช้ชีวิตอย่างคนที่มีคุณค่าเราจะมีชีวิตอย่างมีคุณค่าได้อย่างไร เพียงแค่อยู่กับความมีสติ เพียงแค่รู้สึกกับชีวิต อย่าง ลึกซึ้ง แล้วเราจะรู้เลยว่าชีวิตเนี่ยมันมีอะไรอีกหลายอย่างให้มากมายตั้งมากมายให้เราได้เรียนรู้ขณะที่เรายังมีชีวิตและลมหายใจอยู่ บางช่วงที่เราป่วย บางช่วงที่เราหมดเรี่ยวแรง ก็คงไม่ได้ต่างกันอะ บางช่วงที่เราจิตตก บางช่วงที่เราหมดเรี่ยวแรง บางช่วงที่กำลังใจของเรามันถดถอยลง บางช่วงที่ใครบางคนหรือโลกกำลังตัดสินหรือกำลัง กำลังอะไร กำลังยัดเยียดความรู้สึกที่เราไม่โอเคให้กับชีวิตของเรา หน้าที่ของเราก็คือการเดินข้ามฝ่ามา เดินข้าม พายุฝน ขอบคุณตัวเอง ขอบคุณผู้คนขอบคุณโลก และที่สำคัญก็คือไว้ใจชีวิตไว้ใจตัวเองให้มากขึ้น ผมกำลังสื่อสารกับตัวเองเหมือนที่กำลังสื่อสารกับพวกเรา และพวกเรากำลังสื่อสารกับตัวเองเหมือนกับที่กำลังสื่อสารกับผม มันเป็นการสื่อสาร ที่เกิดขึ้นจาก subconsciousness หรือจิตใต้สำนึก เพื่อทำให้เรารู้สึกว่าชีวิตมันไปต่อได้ มัน move on ได้ เพียงแค่เราเปลี่ยนแว่นตาเปลี่ยนมุมมองเปลี่ยนวิธีคิดและที่สำคัญก็คือเปลี่ยนพฤติกรรมการใช้ชีวิต อย่าง อย่างแท้จริง แล้วเราจะรู้สึกเลยชีวิตมันไม่ได้ยากเกินกว่าที่เราจะจะเลือกใช้ชีวิตในแบบที่ดีที่สุดในแบบที่เราเป็นผู้เลือกนั่นเอง นี่คือความรู้สึกที่ผมอยากจะบอกกับพวกเราในรุ่งอรุณอยู่กับความสงบอยู่กับความเงียบอยู่กับความ ความนิ่ง อยู่กับสติสัมปชัญญะ อยู่กับการตื่นขึ้นทางจิตวิญญาณที่เราเรียกว่าการโพล่ง รู้สึกกับชีวิตให้มากขึ้น อย่าไปใช้ชีวิตแบบติดกับกับเรื่องหยุมหยุมยิ้มยิ้ม อย่าไป ใช้ชีวิตแบบคนโอดครวญ ตัดพ้อโชคชะตาชีวิต จนลืมไปว่าความยุติธรรมมันเกิดขึ้นเมื่อเรามอบสิ่งนี้ให้กับตัวเอง เมื่อเราเริ่มต้น ที่จะลุกขึ้นมาทำอะไรให้กับชีวิต เลือกที่จะใช้ชีวิต ในแบบของของคนที่รู้ว่า ทำยังไง เราถึงจะใช้ชีวิตอย่างคนที่โชคดีและมีความสุขต่างหาก ถ้าเข้าใจตรงกันเช่นนี้แล้วชีวิตก็จะไม่ยากเกินไป ที่เราจะฝ่าข้ามไปในช่วงของวิกฤตที่โลกกำลังเผชิญและที่สำคัญก็คือกลับมา กลับมาไว้วางใจตัวเองกลับมารักตัวเองกลับมารู้สึกดีกับชีวิต อย่าไป อย่าไปใช้ความคิดหรือพลังงานด้านลบมากเกินไป อย่าไปรู้สึกกับสิ่งต่างๆรอบตัวจนทำให้เรารู้สึกว่าเราไม่โอเคกับชีวิต ไม่งั้นเราจะติดกับ และกลายเป็นคนหมกมุ่นสติแตก ประสาทรับประทาน <laughs> จนกลายเป็นคนเครียด จนกลายเป็นคน จนกลายเป็นคนว่นเวอร์กับชีวิตโดยไม่รู้ตัว ความรวยความสำเร็จเนี่ยไม่ใช่เรื่องชั่วร้าย ความสำเร็จหรือการร่ำรวยขึ้นจากการใช้ชีวิตหรือการทำงานที่สุจริตมันคือสิ่งที่คู่ควรใช่ไหม ที่เราจะเริ่มต้น ที่จะ ที่จะมอบสิ่งดีๆให้กับชีวิต ถ้าเราไม่เลือกสิ่งดีๆให้กับตัวเองใครมันจะมาเลือกสิ่งดีๆให้กับเราล่ะ รักตัวเองให้มากขึ้น เข้าใจชีวิตให้มากขึ้นและชีวิตก็จะง่ายขึ้นและมีความสุขขึ้นด้วยความรักจากหัวใจ สวัสดีครับ